ตาลุงแก่หงำเหงือกหัวงอกเต็มหัวคนนี้อยู่ๆก็ไปกินยาสมุนไพรชนิดหนึ่งที่เขาว่าแบบอยู่ในช่วงทดลอง พอกินปุ๊บคุณลุงกลับมาฟิตปังไอ้งอกบนหัวกลายเป็นสีดำริ้วรอยหายไปหมด ฟังเหมือนจะดีนะคะ เพราะว่าในขณะที่แบบคุณลุงเนี่ยกลับมาปึงปังร่างกายแข็งแรงแป๊บเดียวเท่านั้นอยู่ๆอาการของลุงก็เปลี่ยนไปเริ่มมีเส้นเลือดขึ้นมาตามใบหน้า เริ่มไม่เป็นตัวเองเฮ้ยร่างกายเรามันเป็นอะไรไปวะแล้วบังเอิญคืออะไรรู้ไหมคะตระกูลนี้ค่ะได้มีการนัดญาติมาพบเจอกันในวันหยุดนู่นนี่นั้นแต่อยู่ๆคุณลุงกลายสภาพเป็นเหมือนซอมบี้วิ่งไล่แดกคนทางบ้านเลย สุดท้ายอีตาลุงพยายามจะเขมือบลูกชายตัวเอง ลูกชายเนี่ยก็เอาตัวรอดด้วยการเอาหน้าไม้เนี่ยสวบเข้าไปที่หน้า เล่นเอาทุกคนในบ้านอึ้งเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยแต่ก่อนที่จะคิดอะไรออกค่ะ อีคนงานมันโดนอีตาลุงอะกัดไปไม่รู้กี่แผล เชื้อมันเริ่มลามแล้วไงไอคนที่เหลือในบ้านก็พยายามวิ่งหนีแยกย้ายเอาตัวรอดกันสุดชีวิต แต่เรื่องพีคคือในขณะที่ครอบครัวนี้หนีค่ะไอคนงานที่มันขับรถเนี่ยมันได้เผลอชิมน้ำแดงของตาลุงที่ติดเชื้อไปตั้งแต่แรก ตอนนั้นก็เลยทำให้รถเนี่ยมันประสบอุบัติเหตุแล้วพุ่งเข้าชนบ้านงานหลังหนึ่งทำให้เชื้อมันแพร่กระจายเข้าไปอีกหนีออกมาจากบ้านนึกว่าจะปลอดภัยแล้ว อีคนงานไม่น่าเลยมึง ตอนนี้เชื้อมันลุกลามขึ้นเรื่อยๆ ถ้าทุกคนอยากรู้เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ The Elixir น้ำทิพย์ชโลมตุย มาพร้อมพากย์ไทยใน Netflix ทุกคนเป็นหนังซอมบี้อีกเรื่องที่ทำเอฟเฟกต์ทำภาพออกมาได้น่าสนใจดุเดือดน้ำแดงสลาอาจจะแอบหงุดหงิดกับตัวละครบางตัวที่ตัดสินใจทำอะไรที่แบบไม่ฉลาด อย่างเช่นตัวเอกวิ่งมาถึงสถานีตำรวจกว่ามึงจะพูดได้ว่าเกิดอะไรขึ้นคือมึงปล่อยให้ตำรวจโดนแดกทั้งโรงพักไปแล้วอ่าเป็นว่าใครไปดูกันมาแล้วบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะ